สวัสดีค่ะทุกคน ต่อกับ <laughs> ต่อกับสามีต่อมาถึงป่าร้อยโลแล้วค่ะ มาถึงจุดข้างในป่าร้อยโลแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บน้ำกันค่ะ คือเข้ามาปุ๊บก็เห็นเลยค่ะ เห็นเต็มเลยค่ะ ไปเก็บน้ำกันกับต่อเนาะจ้า ไปค่ะ เราจะไปทางนี้ อู้ <laughs> ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน แค่จุดตรงนี้นะคะ แค่จุดตรงนี้ค่ะ เต็มเลยค่ะทุกคน ไป ลุยกับต้อค่ะ แค่ต้นทางค่ะ เห็ดออกแล้วค่ะ เต็มเลย เต็มเลยจ้า นี่เป็นป่าร้อยโลค่ะ แต่ แต่ต้อ ต้อมามือนี่ก็เข้าป่าสายอยู่เนาะค่ะ บ่ายสามแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้สิได้เท่าไหร่เนาะจ้า ไปเก็บน้ำกันค่ะ ไปค่ะ เริ่มต้นเก็บเลยเนาะจ้า ลุยเลยค่ะมาเน่ได้ซ้ำใดก็เอานะจ้า เห็ดหลายอยู่ก็จริงแต่แบบว่า อ่า เก็บได้ซากอะบ่ได้หลายเนาะค่ะ ถ้าเก็บได้ไว้ก็จังสิได้หลายเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าเหงาเหงาแบบไวๆก็สิได้อยู่ อู้ มันเริ่มเน่าแล้วค่ะ ข้างล่างเพราะว่า หนึ่ง บ่ได้มาโดนค่ะ ดีนะที่มาค่ะ ตั้งใจว่าที่จะสิมาคือบ่มาฮะเทียคนมาเก็บก่อนแล้วเพิ่นว่า บางหนึ่งเก็บไอ้ปลาลอยเลอจุดริมถนนนะคะ แฟนถามต่อว่า เธอจะเข้าป่าข้างในไหมวะเอ้ยเข้าตัวน้อมื้อนี้แดดออกสะดอกว่า มื้อนี้แดดออกก็ต้องเข้าสะดอกว่า เพราะว่า แต่ขนาดฝนตกมื้อวานนี่ฝนตกเสียๆก็จังเข้าเนาะจ้ะ คันแดดออกบ่เข้ามันก็เกินไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้มันเน่าจ้ะ เน่าข้างล่างนะคะ ก็จะลุยไปกับต่อเรื่อยๆเนาะจ้ะ เก็บได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่น เพราะว่า มันหนึ่งเห็ดมันกรอบน้ำนะคะทุกคน ก็ยิ่งรีบก็ยิ่ง ยิ่งรีบก็ยิ่งซ่า ฉะนั้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะ หูว่าเห็ดหลายอยู่เถี่ยวก้อนนี่มาครั้งที่สองนะคะทุกคนค่ะ เถี่ยวก้อนก็เก็บบ่เบิดปลาจ้ะ เถี่ยวก้อนก็เก็บบ่เบิดปลามาคำ เพราะว่าต้อออกบ้านสายเนาะค่ะ โทษไผบ่ได้ โทษตัวเราเอง โทษใครไม่ได้ โทษตัวเราเองค่ะ นอนตื่นสายเอง นอนกินบ้านกินเมืองเนาะ เพิ่นว่าเนาะ วีโกทินสัมมาน้อยอาเกียง มันลมบ่อยๆค่ะทุกคน มันลมบ่อยๆต่อเลยสวนสามีว่าเฮาไปพร้อมๆไปน้ำกัน บ่ให้แยกกัน <laughs> ว่าบอกแต่ว่าบ่แยกซื่อๆดีจักหน่อยต่อก็สิแยกหนีจากเพิ่น ไปแต่เจ้าของลองซองลองซองไปเด้ต่อ ท่านได้ดื่มกาแฟอยู่ค่ะ กินตา กินอาหารนั่งพักกินข้าวแล้ววันหนึ่งอ่ะ เห็ดสวยๆสิพี่น้องคันเก็บใส่ถุงก็แตกคือเก่า แตกคือเก่าจ้ะเก็บใส่ถุง เพราะว่า มันกรอบเหลือเกิน อึ๊บ ไปค่ะ เก็บรัวๆเลยนะคะเก็บรัวๆเลย รัวเหม็นริ้นแหละ เก็บกันไปรัวๆเลยเนาะจ้า ดอกน้อยดอกใหญ่เอาเบิด โอ้แดดดีจิ้มปิมดีดีดี มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคน คลิปต่อกสิออกทยอยออกไปเรื่อยๆเนาะค่ะกสิบ่ตรงวันกับอ่าวันที่ ที่มาเก็บเลยเนาะค่ะเพราะว่าต่อทยอยไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ ทยอยไปเรื่อยๆ ออกวันละสองคลิปนะคะ ออกวันละสองคลิปค่ะ เพื่อสิทยอยเอ่อคลิปให้มัน ทันเนาะค่ะ เพื่อที่จะทยอยคลิปให้มันทันสถานการณ์ ตัวก็สิเอาออกมือละสองคลิปมือละสองคลิปเลยค่ะ สั้นยาวสั้นมั่งยาวบ้างเนาะค่ะ แต่กับบ่ค่อยยาวหรอกค่ะ ยี่สิบกว่านาทีค่ะเพราะพอบ่ให้อ่าทุกคนเบื่อถ้ายาวไปเราก็อุ้ยหมดหมดหมด ถ้ายาวไปมันก็น่าเบื่อเนาะค่ะทุกคนค่ะ ถ้าสั้นไปก็ อ่าเกินไปอย่างสินะก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ชอบยาวหรือสั้นถ้าชอบยาวก็ดูสองคลิปต่อกันนะคะ ถ้าชอบสั้นก็ดูคลิปเดียวค่ะ ขอให้ได้ดูก็ต้อก็ชื่นใจแล้วค่ะ ขอให้ดูให้ต้อต้อก็ชื่นใจแล้ว มาป่าเห็ดนี่ย้ำได้แฟนสามีต้อปวดหัวย้ำนั่นนี่ มันหลายหลายมันก็เมียเนาะจ้ะทุกคนถ้ามันหลายเกินมันก็เมื่อยจ้ะ ถ้าเยอะเกินมันก็เหนื่อย มาในรีบๆด้วย แทนที่ต้อสิเข้ามาในป่าใหญ่ก่อนนะคะเราจังไปหาเบิ่งป่าน้อยต้อก็หาป่าน้อยก่อน สเต็ปของต้อจั่งซี้ล่ะค่ะชอบหาป่าน้อยอู้ยเบิ่งในพี่น้องมันแตกไหมจับขึ้นสิแตกงแงงแงกเลย มันมันฝนคักฝนหนักคักโทษตัวบ่ได้เด้อค่ะ จริงๆตัวเป็นคนเก็บเห็ดมือเบามาก ถึงตัวสิดึงพวดพาดพวดพาดกับมือเบาค่ะแต่แบบว่า ถ้ามันกรอบมันก็เอาบ่อยู่เนาะค่ะ Vad det? Mycket eller?
Sa du?
Är mycket?
Ja, inte jättemycket, men det är ju inte lite heller. Eh, jag tänkte, du går runt så du nu eller? Som du brukar göra runt detta lilla berget.
มีแต่ดอกใหญ่ๆอวบๆค่ะ ยังไง โอ้ยลมแห้งค่ะค่ะพี่น้อง คันลมๆสิกะเสียวงาไม้อยู่เนาะจ้า เสียวงาไม้หักเนาะค่ะยอดไม้ อื้อกอหนึ่งเบิ่งแน่ เป็นเป็นกอเลย สวยๆ อันนี้เข้าป่านี่ตัวบ่ฮู้ว่าตัวสิอัดได้จักคลิปเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า แบตเตอรี่ก็เริ่มเบิดแล้วค่ะที่ที่เอ็กตร้ามาก็ ก็สิเบิดคือกันค่ะ จะว่ามันเป็นหยังมันกินแบตแฮงอะค่ะทุกคนค่ะ มันกินแบตแฮงเกิน เพราะว่าตัวบ่ได้ stop เลยเวลาเวลา ถ่ายคลิปค่ะดูค่ะทางพุ่นก็มีด้วยค่ะพุ่น เลี้ยงเต็มไปพุ่นด้วยจ้ะ ตัวบ่ได้สต็อปอัน ไฟไว้นะคะ เวลาตัวเว้าต่อก่อนจ้ะ เวลาเฮ็ดคลิปตัวเฮ็ดยาวเลย เวลานั้นตัวก็ บ่ได้ปิดหน้าจอไว้นะคะ มันก็เลยกิน มันก็เลยกิน มันเปิดไว้ตลอด ตัวได้คลิปหนึ่งสองคลิปก็เอาเนาะค่ะ พอได้ดูมันๆกัน ป่าร้อยโลค่ะ ถ้าบ่เบิดเกลี้ยงตับเลยก็สิให้ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะว่าได้เท่าใดกับสามีเนาะจ้า ถ้าเบิดเกลี้ยงตับบางทีตัวก็ลืมเลยว่าอุ๊ย ลืมทายไปเลยค่ะ ลืมเฮ็ดไปเลยยามไปฮอดบ้านเนาะค่ะตัวก็ลืมไปเลยค่ะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ จ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ ยาวไปยาวไป ตัวหล่าสิพาเจ้าเพลินในป่า นี่ค่ะ โอ้ มันแตกค่ะ เป็นบุญวาสนา ได้เกิดมาเป็นต้อหล่าพาเพลิน บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาอยู่สวีเดน พี่น้องเอ้ย บ่เคยมักฝรั่งจักเที่ย แต่สมัยมีผัวไทยล่ะบ่เคยว่าสิเหลียวเบิ่งฝรั่ง บ่ว่าสิเอาฝรั่งเป็นผัวค่ะ อยู่บ่อยู่ก็ได้ไปเป็นเมียฝรั่ง ก็ย้อนบ่มีเงินเลี้ยงลูกแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ย้อนบ่มีเงินเลี้ยงลูก จนหลาย นี่ค่ะอุ้ย คุณค่ะ สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน ก็วนเวียนอยู่หม่องเก่าอยู่แหละค่ะท่านได้ไปไสอยู่ อยู่จุดแรกอยู่นะคะ ยังวนเวียนอยู่จุดแรกอยู่ค่ะ อู้ยงามแต่ค่ะมันเห็ดอีหยังงามคัก โซ ไปค่ะ ชมธรรมชาติ ชมธรรมชาติที่สวยงาม ป่านี่ก็สิงามอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ โมส หญ้าเขียวๆนี่มันมัน หญ้าเขียวๆมันเลิกค่ะ อึบก้ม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 ลงไปเอากดอึบ มันเลิกแล้วขามันก็สียาวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ขามันก็จะยาว แล้วก็ขาวๆอวบๆ หวานค่ะเห็ดมันปู เห็ดมันปูที่นี่หวานหวานหอม สเปเชียลก็ทุกประเทศนะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนดูนู่นค่ะ ดูนู่นค่ะ ทางนี้น้ำค่ะ เต็มเลย ป่าที่สวยงามเขียวชอุ่ม ความเขียวกับปกคลุม ความเขียวกับเหลืองแล้วค่ะ เหลือง สีเหลืองทอง สีเหลืองทองอ่า มัน มันโดดเด่นกับกับสีเขียวเนาะค่ะ โมสสีเขียวแล้วก็สีเหลืองทองขึ้นมา มันก็สิโดดเด่นมากเลย เก็บมันเต็มถังแล้วต่อสิเทใส่ถุงไว้ใกล้ๆทางออกเนาะค่ะ ใกล้ๆทางออกนี่ มันสิได้หิ้วออกง่ายๆเนาะจ้ะ ตอนแรกต่อว่าสิย่างไปทางในแล้วเก็บออกมาข้างนอกต่อมันมันมันบ่เป็น มันบ่บรอไอเดียนะจ๊ะ มันบ่เป็นไอเดียที่ดี ต่อก็เลยแบบว่า เก็บมันเต็มนี่แล้วก็เทใส่นี่ไปเลย ข้างในเฮาสิเก็บครบบ่ครบก็สร้างมันเท่าเนาะจ้ะ บ่ครบก็ถือว่าเป็นอ่า เป็นไอ้เชื้อต่อไปเนาะค่ะ เที่ยวก่อนก็บ่ได้เก็บครบข้างในก็บ่ได้เก็บเนาะจ้ะ เที่ยวนี้ก็สิคือเก่าล่ะต่อว่านะ ต่อว่าก็สิบ่ได้เก็บคือเก่าล่ะ สีเขียวโดดเด่นด้วยสีทอง ทองประกาย คำว่าสีเหลืองก็มีค่าดังทอง คันว่าเห็ดเอ็นมันปูก็เป็นสีเหลือง มีค่าดังทอง เอาอีหลีเนาะจ้ะพี่น้อง ขายเห็ดได้ก็ไปเป็นเงิน เป็นเงินก็ไปเป็นทองได้เด้ อืม รีบแล้วมันเนี่ยปวดหลังต่อ ต่อว่าบ่ไหวแล้วต่อปวดหลังต่อ มัน มันเริ่มปวดแอวแล้วลาก ลากถังแล้วค่ะ เริ่มลากถังแล้วนะคะ ท่านได้เต็มถังดอกจ้าแต่ว่า มันเริ่มล่าแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆนะจ้ะ สิรีบคักๆก็บ่ได้แล้วค่ะ ไปเรื่อยๆ อุ่นท้องไว้หน่อยหนึ่งแล้วปลาแล้วนั่นนะคะ ปลาอุ่นท้องแล้วปลานั่น ได้หลายกระแบกออกปลาบ่ไหวดอกค่ะพี่น้องกันปลาในปลาเลิก ต่อเก็บเห็ดต่อนั่น ขันไปกับแฟนต่อไปป่าในป่าเลิกตัวค่ะ ป่าเลิกแบบยางเขาซี่ลูกกันยางนะคะ ขันไปกับสามี เราตั้งหน้าเดินขึ้นไปทางนี้ค่ะ เดินขึ้นไปทางนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเหลืองอลามอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เหลืองเต็มอยู่ค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็น้อยจ้าพี่น้องเนาะ ได้แล้วค่ะหนึ่งถังค่ะป่าร้อยโลค่ะคลิปแรกค่ะ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนจ้าลุยกับต่อต่อไปค่ะเก็บอีกไปเรื่อยๆจนกว่าสิถึงคลิปสุดท้ายว่าสิได้จักถังค่ะมื้อนี้ต่อกับแฟนค่ะ ได้ค่ะเกือบเต็มถังแล้วค่ะ วันนี้ค่ะต่อก็สิเทใส่ถุงเนาะจ้าเทใส่ถุงไปตั้งไว้แถวประตูอ่าแถวทางเข้ามาเนาะค่ะสิได้หิ้วออกง่ายๆเนาะจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลุยกับต่อต่อค่ะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ